สบายดีทานผู้ชมเนะะวันนี้เขากลับมาพาทานผู้ชมมาเึิ่งานงานยังโตงานงานเฮ็ดบุญสังฆทานอยู่เือนพี่อายเริ่งว่าตอนนี้เขากำลังัน,นข่างวแล้วกันพวงงวอยู่เยอะ เดี๋ยวสิพาทานผู้ชมไปเบิ่งข้าปาดชิ้นงัวพอดีคลิปที่จะเกี่ยมเอาลงเกิด่อพิพาดถึกลบแบบบางหูตัวเอาก็เลยมีแต่คลิปใดแต่ซำเนีเฮาเสียดายแหงก็เลยเอาแต่คลิปซำเนีมาลงให้ทานผู้ชมเบิงนะบ่งน่ใช้ของสนะมากไปใช้สิน Long bon rồi ờ. không Giờ thì là... chưa à, b... por... đi đâu không có chút được là và chào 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 và ตะี blender, ้บางคนก็ดีก็ดีเอาเที่ว่าไรบางคนเดี่ยวนั่นเราจัดแบ่งหมดเลยเดียอเัเดียวชันปูมื้อแล้วว่าท้ามบนจะเ้าเลยนวดนะเออเาวัดมันจะจะละอันน เอาเส้นักเปนเยะเข็เส้นมันจะยากจเศ้ามันจะคับปีนหยาเ้าะย่างเหียวทุกข้าเ้าะข้าเขากอนขาจะสีเ้านเกีียวเับเส้นไมเข่าได้เป็นปียองปีหมดด้กี่ยเกียวนกัเนเหงลลกเลยกียวที่ไปไปนเส้นพวกเส้นนิ้วเย็ดแตไล่ด้อ หากเห็นมีดเนี่ยลงยูทูก็ได้นอกจากนั้นเนืดแินอตดได้ไมทิ่มมันลายโลอยู่แล้วลายโดแล้วลายึงออยู่ละลายทิ่มน้ำไปเที่ยวามน้ำแรเอาวเอาน้นดีเฮ ว่าอยากเปนอไรได้ใช่กอนุกันย nee, ังไทยก็ว่าน้ำลังก็ได้ไล้ตัดได้ทังไปน้องิตัดดีคอมบอตัดในโทรศัพท์ก็ได้ตัดง่ตัดลงอ่องลงยูทูบมันมีเกจุก้หันตัดที่คอยมาเตอ์หันลงมันดีเลยนเงครับไม่จ่ละเอียดายมาเตอตัดงายก็มู กันังเฮ็ดคลิปเป็นคลิปท่องเที่ยวน่ะเป็นประเภทีว่าบ่จังมันเป็นประเภทอ่าใส่คลิปคลิปรวกันแล้วเฮาเฮ็ดให้มันข้ามันจะละเอียดเข้าไปเลยเฮาไปไว้เสียเันชื่อโปรแกรมเตตัดนี่เดือน13เรไบ่เอาให้ับแท้ตัวนึง